แล้วครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ Wanted Channel นั่นเองนะครับมาลงแรงกันเช่นเคยนะ มา เอาอีกสักตั้งนะครับวันนี้จะมาเล่นเปิดโหม่งให้ดูอีกสักรอบนะครับใน 4-3-3 long ball counter นะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็แค่หน้าเป้าเป็นเอดิสันคาวานี่ของเรานั่นเองพระเอกสุดหล่อของเราเฮ้อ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  มา ไปดูทีมคู่แข่งกันของเราก็เหมือนเดิมนะครับซ้ายขวาเปิดโหม่งอย่างเดียวไม่ต้องยิง เปิดอย่างเดียวเปิดเข้าไปคู่แข่งมาในแผน 4-2-1-3 นะครับ หน้าเป้าเป็นเอเนสลีนะเอ้ยเขาเปิดโหม่งหรือเปล่าเนี่ยเอเนสลีเนี่ย อ่ะสังเกตที่เซนเตอร์นะครับฟังโก้บาเรซี่และเฟอร์จิลฟันไดนะคุณคิดว่านักเตะอย่างเอดิสันคาวานี่จะ ฝ่าทะลวงกำแพงยักษ์ แย่งโหม่งได้หรือเปล่านะครับแต่เกมนี้ ลุยลุยเท่านั้นนะครับถึงจะรู้นะครับ มีการถ่ายรูปนะครับก่อนลงสนามนะครับรูปทีมนะครับโอเค ดาวิรายามาจับมือเบอร์จิลฟันไดนะครับกัปตันทีมของทั้งสองทีมนะครับ ลุยครับรออะไร เอาหน่อยเอาหน่อยลงแรงนะไม่ใช่แบบว่ากดธรรมดานะครับทุกคนจะตึงๆหน่อยนะครับทุกคน อ่ะเริ่มเกมนะครับเอดิสันคาวานี่ประคองตรงกลางนะครับช่วยกันเล่นเกมรับนะครับแล้วจังหวะนี้เอ้ยตรงกลางโหว่ไปนิดนึงนะครับแล้วเมสซี่จ่ายมาก็ยังไม่ผ่านนะครับแซะไว้ได้มาที่เดคาไลท์ ออกมาจังหวะนี้เข้ามานี่จะยกโอ้เสียดายนะครับจ่ายไม่ดีเท่าไหร่นะ แล้วคู่แข่ง จะไปไวก็ไม่ผ่านครับอาซาโดนไลกาดแซะบอลออกไว้ได้เปรดี้มีช่องว่างจ่ายแล้วจังหวะนี้รอเพื่อนเติมจะแทงทะลุช่องมาแล้วยังไงอาโนไม่ให้นะครับเอาหลังบังไว้ก่อนเอาหลังบังไว้ก่อนบังไว้ก่อนเอ้ยก็จานเอ้าไม่ออกด้วยนะ เป็นเกมสวนกลับทันทีเขาจะจัดนั่นไงว่าแล้วจะแทงส่วนใหญ่เขาจะยกข้ามหัวกับจ่ายตัดหลังกันนะ แผ่นนี้นะครับนะ ไม่เป็นไร วันนี้บาเป้เอ้ยวันทูโอ้โห เวอร์จิลฟันได เข้าบอลโคตรไว รายการลงมาก่อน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 โดนยก โอเคจังหวะนี้ครับเล่นเกมรับตั้งโซนดีๆ ไอ้ไม่ผ่านซูแวนนะครับ จังหวะนี้ครับคิเลียนบาเป้ โอ้โหคาวานี่อ่ะแบบ น่าสงสารจัดอ่ะกองหลังเขาโหดจัดอ่ะกองหลังกองกลางเขาประกบแน่นจัดเลยนะ จ่ายออกมาลูกนี้วันทูแล้วเปดี้ออกมาที่อาโนโอ้ยเปดี้จ่ายไม่ดีครั้งแรกนะครับโอ้เสียดายเสียชื่อหมดเปดี้ลูกรัก มาที่เนเมนเดสมาที่คาเซเลส เสียบอลง่ายๆแบบนี้ไม่ดีนะแต่จังหวะนี้ ยิงเรียบร้อยโอ้ยชนคาน โอ้ยรอมาได้ครับเอาใหม่เว้ย มาที่เจ้าเปโด รอเพื่อนเติมนะครับออกมาที่อาโนเปดี้ทำทางนะครับอาโนกระชากมาแล้วแทงทะลุช่องมาที่เปรดี้เอาจังหวะนี้ลองดูเลยนะครับรอดูหยอดมาเรียบร้อย 1-0 ทันทีแล้วโอ้โหแม่งกระโดดอย่างคริสเตียโนโรนัลโดนะ2 เมตร 3 เมตรนู่น ดูดิ ดูคาวานี่นะกับฟันไดนะทุกคนหยอด โอ้โห เวอร์จัด เฮ้ย มันอาจจะมองได้ว่าเอ้ยเปดี้จ่ายดีนี่อะไรดีนี่มันก็ต้องเข้าหัวเอ้ยไม่เป็นไรรอดูกันต่อไปนะครับ <laughs> เอาเรายกขึ้นมา เอายังไงลูกนี้เดี๋ยววิ่งทำทางไปแล้วอาซายิงเรียบร้อยหรือเปล่าโอ้โห super save ของดาวิดลายานะครับ แล้วออกหลังด้วย อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบ มา ใจเย็นใจเย็นเอ้ยไม่รีบนะไม่รีบนะโอเคตามสไตล์แล้วนะครับ โอเคมา ซิลแวสบ้างนะครับเดี๋ยวเห็นเพื่อนทำทาง แทงตัดหลังมาเลยแล้วเอ็มบัปเป้โอ้โหไม่ทันนะครับฮาคิมี่ไวมาก เอาฟาร์ฮาคิมี่ บัปเป้ครับอ่ะซิลแวส คืนมาตรงกลางที่เปรดี้รอ one two ให้แล้วยกมาที่เปรดี้ยกขึ้นมาโอ้โหไม่ทันโอ้ยเสียดาย ตามสูตรแล้วนะเมื่อสักครู่ตามสูตรวิ่งกันตามสูตรแล้วรายการก็จ่ายบอลดีนะทุกคนแต่เมื่อกี้ไม่ค่อยไม่เป๊ะอ่ะพลาดเลยนะครับ แฝงรายการ ออกมาที่เดคาไลท์มาสวยงาม one two ให้แล้วไปเฮ้ยหลุดหรือเปล่าหลุดแล้วก็แทงนี่ครับมานี่ครับเอ้ยไม่ได้เอ้ยมีเสียบนะมีเสียบนะแล้วหยอดมาลูกนี้โขกเป็นไงเราเอ้า เข้าด้วยนะโอ้โห เป็นไง โอ้เป็นไงได้โขกนะเมื่อสักครู่อ่ะโขกไปติดหัวฟันไดหรือเปล่าติดหลังหรือเปล่า นี่ไงเห็นไหมล่ะ ได้โขกนะคาวานี่อ่ะเอาเรื่องนะ เมื่อกี้เขาเสียบนะเกือบได้จุดโทษเหมือนกันนะครับนะ 2-0 แล้วนะเอาเรื่องอยู่นะสุดเส้นแล้วก็เปิดโขกของเรานะตามสไตล์นะกลับมาใช้ได้แล้วหรือเปล่านะ เฮ้ยเอาจังหวะนี้จ่ายติดนะรายการ ไม่ดีเลย แล้วจังหวะนี้ยังไง เป็นลูกล้ำหน้าไปนะครับ เขายืนล้ำหน้านะเมื่อสักครู่ นี่ตีเส้นเรียบร้อย 2-0 ก็อุ่นใจขึ้นเยอะนะครับ เทนเนสโนนะครับจ่ายมาดาวิดลายา ออกมาที่คาเซเลสออกมาที่ซิลแวสนะครับเอ้ย one two ให้เราไปเดกันไลท์มาที่เบรดี้รอเพื่อนเติมไม่เติมขึ้นมาเลยนะครับอ๋อเป็นเซนเตอร์นะครับนูโนเมนเดสก็เลยไม่ได้วิ่งเติมขึ้นมาแต่จังหวะนี้ยังไง แทงมาลูกนี้เอเดนฮาซาสุดเส้นหยอดมาลูกนี้ได้โขกของเอนเนสลี่ เฮ้ยเป็นไงล่ะ เปิดมงเหมือนกันนะครับทำเป็นเล่นเอนเนสลี่นี่โอ้โหตัวนี้นี่ขึ้นชื่อเรื่องมงอยู่แล้วนะสูงน่าจะ190กว่าเซนติเมตรนะเกือบ2เมตรนะทุกคน ผมก็มีอยู่นะเอ้ยมีเปล่าวะน่าจะไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามีหรือเปล่าน่าจะไม่ใช่เอนเนสลี่เป็นอีกตัวหนึ่งนะ 2-1 ตึงเฉยว่ะทุกคนกลับกลายเป็นตึงแล้วว่ะ <laughs> จากที่เล่นเปิดโหม่งใส่เขาสนุกสนุกกลายเป็นว่าเขาตีไข่แตกได้ลูกนึงก็ตึงเลย เปดี้ครับอยู่ที่บอลจ่ายมาเอาแล้วเป็นเกมสวนกลับ ในเวนยกข้ามหัว ยังไงผ่านหรือเปล่าคาเซเลสใจเย็นนะเพื่อนอย่าให้ผ่าน ว่าเอ้ยโอ้เกือบไปนะดาวิดลายาออกมา เมนเดส จ่ายออกมาด้านกว้างนะครับอาโนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น จ่ายออกมานะครับ จาเบโดอาโนเติมนะครับจาเบโดเห็นเพื่อนไม่ได้นะครับเพราะโดนประกบออกมาตรงกลางเฟรดี้พลิกนี่เป็นไงล่ะโคตรคล่องบอกเลยมาที่มาเป้ one two ให้แล้วไปซิแวต one two ให้แล้วไปหลุดดีอย่างนี้ไปแล้วครับซิแวตสุดเส้นยอดโอ้โห เฮ้ยเอาอย่างได้คาเซเลสยอดมาลูกนี้ได้โขกเอายังไงและสามโอ้โหเรียบร้อย โอ้โหดเกินคาวานี่มันโอ้โหโกงเกินว่ะเอ้ยไม่ใช่ด้วยเอ็มบัปเป้มงว่ะทุกคน <laughs> โอ้โหนึกว่าคาวานี่มงนะโอ้โหถ้าคาวานี่มงก็นั่นแหละ meta เปิดมงกลับมาแล้วแต่ โอ้โห <laughs> บอลเลยไปข้างหลังแล้วนะกลายเป็นเอ้ยมันเอี้ยวตัวไปข้างหลังแล้วมงได้เฉยเลย 3-1นะทุกคนนะ เปิดโมงอย่างเดียวเกมนี้ ไปต่ออ้าวสุดเส้นอย่างนี้ไม่มียิงนะครับกระชากมาสุดเส้น หยอดมาลูกนี้ยังไงเล่า ยังไงชัดเจนไหม โอ้ชัดเจนหรือเปล่าอย่างเงี้ยเนี่ยเอ็มบัปเป้เนี่ยแบบ ไม่จ่ายด้วยนะไม่จ่ายด้วยนะนี่มาเลย แล้วหยอดมา ดู โห ผมแนะนำนะไปหากองหน้าที่มี bullet header ทั้งคนหนึ่งนะมาทุกคน แล้วลองดูเปิดโหม่งแบบเกรียนๆอ่ะกลับมาเฉยว่ะเอาเรื่องอยู่นะ จังหวะนี้ครับคู่แข่งวิตินยาจ่ายมาก็ยังไม่ผ่านนะครับเฮ้ย เดคันไลท์ เฮ้ยไปแล้วไปแล้วตัวไกลไปแล้ววิ่งทำทางไปแล้วเอ็มบัปเป้โอ้โหฮาคิมี่ไวมากนะครับ มาเดคันไลท์เดคันไลท์เดคันไลท์ one two โอ้จานโอ้โหเล่นแรงเกินซิลแวสสุดเส้นซิลแวสสุดเส้นซิลแวสสุดเส้นหยอดมาได้โขกเป็นยังไงล่ะโอ้โห คือขอให้เปิดมาคาวานี่บอกว่าเปิดมาเลย เปิดมาแบบไม่ต้องสนใจอะไรเดี๋ยวผมยิงให้เองนี่ผมหม่งให้เองเนี่ยยิงแบบหม่งอย่างกับลูกยิงนะทุกคนโคตรแรง นี่ฟันไดนะครับเข้าดีแคนไลท์แบบ เข้าช้านะ เข้าช้าไปจังหวะหนึ่งนะครับแบบโอ้ ได้ลูกเตะมุมนะครับเทนเลสเดอร์โน เปิดไปเลยลูกนี้เอ้ยแหลกนิดนึงนะครับ เอ้ยเอาเสียบดีนะไม่โดนจุดโทษทุกคนเกือบไปนะคู่แข่งอ่ะ อาโน ได้เปิดลูกเตะมุมอีกทีนึงนะครับเทนเรสเดอร์อาโนยอดมาด้วยโขงของเปโดแต่ยังติดบล็อกแล้วเขาเคลียร์มาเลยนะครับจังหวะนี้โขกสู้ได้ไหมโอเค ซิลแวสนะครับเฮ้ยไปเดี๋ยวหาช่องเปิดดูนะครับโอ้ยเต็มหมดเลยไปไม่ได้นะทุกคนมันเต็มหมดเลยนะครับ เฮ้ยไปแล้วครับกาชากมาไม่ใครเข้าหยอดโอ้แต่เสียดายว่ะทุกคนไม่ได้โขกอะกำลังมันๆเลยนะ อ๋อเป็นเกมสวนกลับนะครับไม่ต้องเข้าบอลนะจังหวะนี้ไม่ต้องเข้าปล่อยเขามานะครับแล้วจังหวะนี้โอเค อาโนครับได้บอล อาโนจ่ายมาตัวไกลวันทูให้แล้วไปเฮ้ยด้านล่างมานะครับแล้วยกมาลูกนี้สวยงามครับจังหวะเดียวมงโอ้เสียดายนะครับ ทำสวยแล้วนะเมื่อสักครู่อ่ะแบบจ่ายจังหวะเดียวได้สวยมากๆแล้วนะ แทง มาแล้วครับเปดี้ฝากที่เอ็มบัปเป้ก็โอ้โห อาคิมี่นี่เอาเอ็มบัปเป้อยู่เลยนะ ดีบาร่ายังไงดีบาร่าผมดักไว้อยู่นะดีบาร่า <laughs> เราไม่เข้าพวดพลาดนะทุกคนนี่ข้อดีของการไม่เข้าพวดนะ จ่ายมาลูกนี้บาเป้จะแทงก็ไม่ผ่านฟันได้นะครับ ไม่ต้องเข้าบอลนะครับใจเย็นใจเย็นดักบอลดักบอล ให้เขาคืนหลังไป มาคอตรงกลางครับแล้วลูกนี้ได้ยิงแต่ก็ยังติดบล็อกนะครับโอ้โหนักเตะเรา ยืนเกะกะได้ดีมากๆครับ เอเดนอาซา ไงทุกคน เอานักเตะมานะครับเปิดมงอย่างเดียวทุกคนเชื่อผม เล่นยิงก็ได้นะครับแต่ว่ามีตัวเอาไว้สำหรับมงไว้หน้าเป้าสักคนหนึ่งนะ พักอกได้แล้วอุ้ย เสียดายเสียดาย
Four added minutes has been indicated.
จังหวะนี้ซิลแวส เอ้ยแทงมาลูกนี้เอ็มบัปเป้หยอดโอ้ยติดบล็อก โอ้โหฟันได ไม่งั้นนะได้ลุ้นอีกลูกหนึ่งอะ เตะมุมเยอะนะครับ มา เล่นสั้นนะครับเทนเนสโนจะมาเอ็มบัปเป้ หยอด เข้ามือนะครับ แล้วยังไงหมดครึ่งเวลาแรกหรือเปล่าเอ้ยหมดครึ่งเวลาหลังไปเลยเรียบร้อยครับจบไปด้วยสกอร์4-1นะครับเอดิสันคาวานี่ครับเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่า ลูกมงกลับมาแล้วนะเมตาเปิดมงนะครับอันแสนเกียนนะครับกลับมา แล้ว
And now I'd just like to read out our fan club members who are celebrating their birthdays today.
<laughs> คงได้เห็นคาวา นี่ผมรอมงอยู่เรื่อยๆอ่ะทุกคน นั่นแหละ เดี๋ยวไปดูกันนะครับทีมผู้โอ้ 1,700 แล้วนะเฮ้ยอย่างน้อยติดน่าจะติดไอ้นี่หรือเปล่าติดท็อป1 ล้านแล้วหรือเปล่าโอเคอันดับ 600,000 นะครับ จะได้การ์ดฟรีกับเขาบ้างนะครับ ไป let's go นี่ทีมคู่แข่งนะครับ อดีตดิวิชั่น2นะครับ ไม่หมูนะครับ ไม่หมูนะ ผมบอกเลย ดูนักเตะเขานะ 4-2-1-3 นะครับ นี่ฟันไดนะ ฟันไดนะเว้ย โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ส่วนผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ